อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิงเบิงเบิงครับพี่น้องนี่คือไก่ป่าลูกผสมนะครับที่อยู่สวนบ่าวสลามอุ้ยเป็นยังไงครับมันจวดจวดนะครับว่าแม่นนกครับพี่น้องบาดมันจะเกินอยู่ฮะนะ <laughs> เบิงดีครับพี่น้องของแสบอยู่กับคนมักเด้อครับคนเฮามักบ่คือกันนะครับตัวนี้ของแสบของบ่าวสลามเลยครับไก่ป่าลูกผสมนะครับ มันนะครับมันทั้งปีเลยครับของมันนี่ครับมันโดยธรรมชาติของเขาหากินเองนี่รับรองว่าเอามาเฮ็ดอิหยังเมนูหยังกะแสบเลยครับเบิ่งทีละขวนตัวตวดเลยครับเอาถิ่มลงข้าวเดียวครับไฟลุกบึมบึมเลยปาดเบิ่งทีครับพี่น้องมื้อนี้เราสิไปเมนูอบหม้อแอ่งน้ำนะครับเป็นหม้อแอ่งน้ำกินนะครับสูตรโบราณครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องโอ้ยไอ้ไก่ป่าตัวนี้จะเป็นเหมาะแห้งครับเนื้อกำลังพลอยแล้วก็ อายุกำลังพอดีเลยครับไก่แม่ไข่แม่สาวนะครับกำลังพลอยเลยครับใหญ่กว่านกขุมน้อยนึงครับพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องเข้ามาดักนะครับเป็นไก่ป่าลูกผสมนะครับพี่น้องเด้อที่เลี้ยงไว้บริโภคนะครับแล้วก็พร้อมทั้งเป็นความสวยงามนะครับ นี่บ่าวสลามจะใส่เป็นซุ่มนะครับแล้วก็เอาเชือกนะครับมัดขึ้นข้างหนึ่งแล้วก็เอาเขานะครับหล่อให้เขาเข้ามานะครับถ้าบ่ใส่วิธีนี้ก็คือจับยากแฮงครับนอกจากปืนกับที่ดักแบบสมัยใหม่นะครับพี่น้อง แบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับ นี่เขากำลังจะเข้ามากินครับพี่น้อง อืมมื้อนี้จะเอาไก่แม่นะครับแม่ไข่แม่สาวนะครับ ไปอบ เป็นอาหารเที่ยงนะครับพี่น้องครับ เบิ่งติครับ เดี๋ยวรอให้เขากินให้ตายใจก่อนนะครับ ที่มันคุ้นเพราะว่าผมเลี้ยงเป็นไก่น้อยนะครับ เอาไข่มาฟักแล้วก็เลี้ยงเองกับมือนะครับก็ถือว่ายัง แคะอยู่คือเก่าครับบ่คุ้นนะครับพี่น้องเด้อให้เชื่องบ่เชื่องนะครับถึงเขาจะบ่แม่นเลือดร้อย แต่ก็บ่เชื่องนะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจับนะครับพี่น้อง เบิ่งดิครับพี่น้องขนาดจับนะครับขนาดเลี้ยงมาแต่น้อยก็ยัง มีเสียงฮ้องนะครับตกใจนะครับ โตเขาก็บ่เลื่อนจากนกไอ้นกตูมนะครับพี่น้องสูสีกันเลยนะครับแต่ว่าอาจจะใหญ่กว่าอยู่นะครับ นี่คือจะเอาเห็ดพอพันธุ์รุ่นต่อไปนะครับ ลักษณะก็จะมีกระแตหูขาวโดยชัดเด่นชัดนะครับตัวนี้กำลังทายขนนะครับจะเข้าหนึ่งปีแล้วครับพี่น้องเป็นไก่นุ่มนะครับ เบื้องขาด้วยครับขากับเดือยนะครับจะแหลมนะครับเป็นอาวุธของเขาเลยนะครับสำหรับไก่ป่า นี่ครับลูกผสมนะครับพี่น้องเด้อ เอามาเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามแล้วก็ฟังเสียงขันพร้อมทั้งเป็นแหล่งอาหารครับถ้ามันออกแม่แพร่ลูกหลายเขากับ กินไปนำนะครับบริโภคนะครับเป็นเนื้อนะครับ ที่สำคัญก็คือเขากินหน่อยนะครับเขาบ่เลี้ยงคือจังบ่ได้เลี้ยงคือจังไก่บ้านไก่เนื้อไก่สามสายเลือดนะครับต้นทุนจะต่ำแห้งแล้วก็รสชาติจะดีแห้งนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะจับตัวเมียนะครับไป อบนะครับเป็นอบโบราณนะครับอบแอ่งให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับนะ ตัวนี้คือใส่นะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์อายุหนึ่งปีนะครับรุ่นนี้จะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ส่วนนี้คือไก่ตัวเมียนะครับที่เราจะมานำมาประกอบอาหารในมื้อนี้นะครับ เป็นไก่แม่ไข่ครับแม่สาวเลยกำลังที่ อ่า เนื้อยังพลอยๆนะครับพี่น้องเบิ่งลักษณะเขาทีละ ก็จะมีลักษณะหูนะครับเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าฮ้องดีซะเหลือเกินนะครับพี่น้องครับ คือว่าล่ะครับมันมีเลือดสัตว์ป่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลกขนออกแล้วก็นำไปชำแหละ พร้อมขึ้นอันนี้ครับพี่น้อง พร้อมขึ้นเตา เบิ่งดินะโอ้ยเนื้อกำลังพลอยนะครับนี่รุ่นนี้คือเราสามารถปิ้งย่าง อบต้มได้คือกันนะครับแต่ว่าใส่พวกที่ลาบก็จะเป็นไก่อายุที่ มากกว่าหนึ่งปีนะครับเบิ่งดิครับว่าแม่นนกนะครับแล้วแต่คนนะครับของแสบอยู่กับคนมัก คนเฮามักบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเราก็ค้างน้ำเลยครับบัดนี้ต้มน้ำร้อนให้เดือดนะครับเพื่อถอนขน นะครับทำการถอนขนนะครับน้ำเดือดๆ หลังจากถอนขนแล้วก็ นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งแต่ความมันเบิ่งเบิ่งดีครับของแสบอยู่กับคนมักเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยมันว่ามันนกครับ นี่คือไก่ป่าลูกผสมนะครับเลือดสูงนะครับพี่น้องต่างคนต่างมักบ่คือกันนะครับเด้อของแสบอยู่กับคนมักความชอบแต่ละบุคคลบ่คือกันนะครับพี่น้องเด้อ อ่านี่บ่าวสลามมักกินแบบนี้แหละครับพี่น้อง มันทั้งปีครับบ่มีว่าตัวใดบ่มันน้อยๆนี่นี่นะครับมันเบิดคู่โตนะครับ พอไก่มันมันก็เฮ็ดกินมันก็แซ่บเด้อครับพี่น้องเด้อบ่คือไก่ที่รอแต่อาหารนะครับตัวนี้เขาหากินเองเขานะครับเฮาให้อาหารกับ เช้าทีนึงแลงทีนึงหรือบ่ให้ทีเดียวก็ได้นะครับ ให้มื้อละหนึ่งครั้งก็ได้เขากินบ่หลายนะครับแต่ก็บ่จ่อย นี่คือคุณลักษณะพิเศษของเขาสำหรับไก่นะครับ เป็นไก่ป่าลูกผสมครับมันจะมีสายเลือดนะครับแล้วก็มี ยีนนะครับอยู่ข้างในเขานี่เขาจะหากินเก่งนะครับกินแมลงกินหยังนะครับมันจะให้เนื้อที่ สุดยอดนะครับหอมเนื้อจะหอมแล้วก็แซ่บนะครับเขาก็จะมาคั่วบัดนี้ครับพี่น้อง เบิ่งทีหลังว่าแม่นนกทำความสะอาดแล้วนะครับล้างน้ำล้างหยังโอ้ยเบิ่งมันดีครับพี่น้อง โอ้ย เว้ามาก็น้ำลายไหลแล้วครับพี่น้องเบิ่งทีละใหญ่กว่ากำปั้นน้อยหนึ่งนะครับว่าแม่นนก นี่แหละครับของแสบอยู่กับคนมักเด้อพี่น้องเด้อคนเฮามักบ่คือกันบ่ว่ากันครับพี่น้องเฮาก็สิมาตำเครื่องครับบัดนี้ ตำเครื่องเพื่อจะเอาไปคลุกนะครับ ไปคลุกเพื่อจะเอาไป หมักนะครับสำหรับตัวไก่ก็จะมีพวก บักพริกกระเทียมพริกไทยนะครับดีปลีนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาตำนะครับตำให้ละเอียด พอตำละเอียดแล้วนะครับพี่น้องก็ต่อด้วยเอาไปหมักนะครับ พอหมักนะครับหมักเสร็จ นะครับเราปรุงรสให้มันบ่ต้องนัวแห้งนะครับเพื่อเราจะไปเฮ็ดน้ำจิ้มกินอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเราจะเน้นความหอมการอบแบบนี้นะครับก็จะ บ่าวสลามอบใส่แอ่งแบบโบราณนะครับพี่น้องเด้อ อบแบบโบราณนะครับก็จะให้รสชาติที่แปลกๆนะครับมันจะมีกลิ่นควันไฟนิดๆนะครับแล้วก็หอมนะครับเครื่องเทศที่เราเฮ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับสำหรับผู้ใดอยากเบิ่งนะครับเพราะว่ามื้อนี้ บ่าวสลามได้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวก็จะ มีโอกาสที่จะเฮ็ดเมนูหลากหลายนะครับสำหรับไก่ป่านะครับเฮ็ดหยังเดี๋ยวมันแซ่บแซ่บกว่าไก่บ้านจังใดนะครับของแซ่บอยู่กับคนมักคือว่าล่ะครับพี่น้อง คนเฮาจะมักบ่คือกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็สิมาแบบคลิปสั้นๆนะครับ อ่ามื้อนี้อยู่สวนก็เลยหาเมนูมาเฮ็ดกินนะครับ อาหารการกินบ่ได้ยากนะครับเฮาเป็นคนผลิตอาหาร เรื่องอาหารอย่าเฮ็ดให้มันเป็นปัญหาสำหรับคนที่ผลิตอาหารนะครับ ผลิตเองแต่ไปซื้อกินอันนี้ก็บ่ขอ ออกความคิดเห็นนะครับเฮาผลิตเองก็ต้องมีกินเองนะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้านะครับกับบ่าวสลามทองเนตรขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจด้วยครับเด้อ